เอาล่ะพี่จะรับหรือเป็นหรือถ้าถ้ารับก็รับอ่ารับรับ
อ่ารับ อ่ะรับด้วยกันครับอ่ารับด้วยกันครับอ่า ครับผม วันนี้นะครับผมในตัวแทนของอ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าพ่อค้าแม่ขายในตลาดแห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับขอความกรุณาขอความเห็นใจครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่มีชีวิตนะครับ เรากว่า สองสามร้อยชีวิตนะฮะและก็ยังมีเบื้องหลังอีกนะครับที่อ่าเป็นผู้สนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเราคนที่มีภาระมีลูกมีหลานนะฮะตรงนี้เป็นพื้นที่มีชีวิตนะครับ ตรงนี้เราสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้กับพื้นที่ในจังหวัดชุมพรนับร้อยกว่าล้านนะครับ เป็น
โอเคเอาอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้เอาเดี๋ยวคุยเลย
พื้นที่ ครับ
อ่ะก่อน เอาน้องคุยเลย
ครับผม
เดี๋ยวยืนจับกันอยู่เฉยนานเกิน
ครับผม ก็วันนี้ครับ ขออนุญาตครับอามา ครับผมวันนี้นะฮะค่าแรงขั้นต่ำจังหวัดชุมพรอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสี่บาทครับแต่ตลาดแห่งนี้ครับเรายืนเหนือค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบอกว่าเราต้องอยู่สามร้อยสี่สิบสี่บาทวันนี้เราทำได้แล้วครับตลาดแห่งนี้ครับทำรายได้ร้อยกว่าล้านนะฮะต่อปีครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่วันนี้เป็นที่ท่องเที่ยวนะฮะใครไปใครมานักท่องเที่ยวมารู้จักที่นี่ครับและพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่นี่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ครับมีฝีมือครับเราไม่ต้องการสร้างปัญหาไม่ต้องการเป็นภาระของใครครับเราขอแค่พื้นที่ให้เราได้ทำมาหากินครับให้เป็นพื้นที่ให้เราได้ดูแลครอบครัวครับวันนี้หากไม่มีพื้นที่อย่างนี้ครับผมไม่กล้าคิดครับว่าจะมี วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ที่จะเปิดเทอมจะมีกี่ครอบครัวที่จะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมให้ลูก จะมีอีกกี่ครอบครัวครับที่ไม่มีเงิน ที่จะส่งค่าบ้านค่ารถ จะเกิดหนี้สินตามมาอีกกี่ครอบครัวผมไม่กล้าคิดครับวันนี้ครับเราทุกคนรักที่นี่รักสถานที่แห่งนี้รักถนนรถไฟรักรถไฟชุมพรรักการรถไฟแห่งประเทศไทยครับขอความกรุณานะครับขอความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ครับช่วยให้ตลาดแห่งนี้นะครับพื้นที่แห่งนี้ครับได้อยู่กับเราต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ
เราค้าขายกันอาทิตย์ละกี่วัน
ครับ เราค้าขายกันอาทิตย์หนึ่งสองวันครับ
เท่านั้นใช่ไหมตั้งแต่เวลาช่วงไหนช่วงไหน
ตั้งแต่ศุกร์เสาร์ครับตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสามทุ่มครับ
ที่ผ่านมาเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเขา
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ครับน่ารักมากผมกล้าการันตีครับที่นี่มีแต่ของดีของเด่นของอร่อยและพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เป็นมิตรและยินดีต้อนรับกับทุกๆคนนะครับที่นี่ครับผมมั่นใจได้เลยว่าถ้าของหายคุณจะได้คืนแน่นอนครับผม ครับ
เออพี่พี่ถามนิดนึง
น้องขายอะไรอยู่น้องขายอะไรอยู่
ครับ
ขายอะไรอยู่
อ่าผมขายแต่ปลาแห้งปลาหมึกสามรสครับ
เอาพี่ถามนิดนึง
ครับผม
ตอนนี้มันมีปัญหาอะไรกับ กับ รถไฟ
อ่าตอนนี้อ่ารถไฟจะไม่ต่อสัญญาและอาจจะ
อ๋อ
ยกเลิกพื้นที่แห่งนี้ไปครับหากยกเลิกพื้นที่แห่งนี้ครับกว่า หลายร้อยชีวิตครับมันจะเกิด
เขาเขามีเหตุผลอะไรครับ
อ่าผมก็ยังไม่แน่ใจครับตรงนี้ว่า เขาจะให้เหตุผลยังไง
อ่ะทีนี้ผมขอคุยให้ฟังนิดนึง
ครับผม
นะครับก่อนที่จะมาเนี่ย
ครับ
นะครับผมเองผม ไม่ต้องออกก็ได้มั้งพี่
ไม่มาดัดมาดัดเสียง
อ่าเสีย
เพราะผมเห็นไม่ได้ยินไม่อะไรหรอกก่อนที่จะมานะครับผมเองก็ ติดต่อหลายหลายหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกเราตั้งแต่เมื่อวานผมอยู่พัทลุง
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่านัดกันวันนี้เลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมก็ขึ้นกรุงเทพต่อ นะครับขึ้นไปอยู่สักสองวันแล้วไม่ได้ทิ้งไปนะครับอยู่สองวันแล้วก็ลงมาทีนี้ผมบอกอย่างนี้ครับว่าผมติดต่อกับ ทั้งการรถไฟนะครับพูดคุยกับพวกเราก่อนนะครับแล้วก็ติดต่อไปทางพ่ออดีตพ่อเมืองเรานะครับเรื่องของท่านผู้ว่าเนี่ยเรื่องตรงนี้นะท่านผู้ว่าคุยกับผมนานแล้วล่ะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำหน้าที่ตรงนี้นะครับในส่วนหนึ่งของพวกเราเนี่ยตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่เขามีการเจรจากัน ช่วงหนึ่งแล้วนะครับการรถไฟเขาก็ไม่มีอะไรให้กับพวกเรานึกออกไหมครับหนึ่งเรายังไม่ต้องทำสัญญาเราขายได้ปกติ นะครับแต่เราต้องจัดระเบียบตลาดให้เขานิดนึง
ครับ
ก็คือหนึ่งเขามีกลัวปัญหาเรื่องอ่าที่จอดรถนะครับฝางทางรถโดยสารของผู้ที่จะมาใช้บริการที่สถานีรถไฟที่นี่ทำให้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของ อ่ารถที่มาลงน้ำมันพวกเราก็ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้ในส่วนที่ต่อไปที่ข้างหน้าที่ผมจะปฏิบัติให้ก็คือหนึ่งจะเรียกพวกเราทั้งหมดเนี่ยมาประชุมร่วมกันร่วมกับ เทศบาลด้วย
ครับ
เศรษฐกิจด้วยนะครับ แล้วก็เทศกิจแล้วก็ตำรวจ ให้มาจัดระเบียบให้กับพวกเราไม่ได้มาทำร้ายพวกเรานะครับแต่ให้มาจัดระเบียบเรื่องการจราจรต่อไปครั้งหน้าอาจจะจราจรจะดีขึ้นโดยไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นรถอาจจะไม่ได้จอด ตรงนี้อาจจะเลื่อนไปจอดตรงอื่นที่ทางเขาจัดให้จอดนึกออกไหมครับเพราะงั้นผมรู้แล้วว่าที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งที่อย่างน้อยๆทำเชิดหน้าชูตาให้กับจังหวัดผมเห็นด้วยไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็การค้าการขายเนี่ยพวกเราวันหนึ่งก็กำไรไม่ใช่กี่ตังค์
ครับ
นะครับแต่เราเอาไปดูแลครอบครัวของพวกเราผมเพิ่งไปคุยกันแล้วก็ไปจัดให้ไม่ได้ไปจัดระเบียบให้เขานะครับไปเสนอความคิดเห็นให้เขากับที่ตลาดที่ปากน้ำที่เทศบาลปากน้ำก็พอคุยเสร็จเรียบร้อยผมก็ไปแอบไปแอบอยู่หลายวันนะฮะเอารถไปแอบดูว่าเขาทำกิจการกันยังไงและมีปัญหาไหมตอนนี้เขาไม่มีปัญหาแล้วนะครับแล้วอย่างที่นู่นเนี่ยเขาอยู่ขึ้นกับกรมธนารักษ์ผมก็คุยกับกรมธนารักษ์หาทางออกให้ให้กับพวกเราให้ได้ค้าขายกันที่นี่ก็เหมือนกันครับผมอยากจะให้รถไฟอยู่กับพวกเราให้ได้ นึกออกไหมครับผมถามว่าถ้าจะย้ายพวกคุณก็ต้องย้ายหัวจักรไปด้วย เพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่ขายได้ณปัจจุบันก็คือหัวจักร นะครับเป็นแลนด์มาร์คของพวกเราใช่ไหมฮะเพราะงั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวก็คือผมไม่ได้มาบีบว่าให้รถไฟเขาเปิดให้พวกเราตลอดแต่เราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของพวกเรานึกออกไหมครับผมดีใจครับมีแกนนำอย่างนี้นะครับอย่างน้อยๆพวกเราก็เชื่อเขา
ครับ
พวกเราน้อมรับปฏิบัติ
นะครับเพราะว่าเราอยู่กันได้ก็สิ่งที่จะเชิดหน้าชูตาให้กับที่นี่ได้ก็คือพวกเรานะครับถ้าพวกเราทำไม่ดีจังหวัดเราก็พลอยไม่ดีไปด้วยถูกไหมฮะเพราะงั้นแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องตรงนี้ผมเองเนี่ยผมผมบอกว่าผมยืนข้างพวกเราตลอดไม่ต้องกลัวนะครับท่านเดือดร้อนผมเดือดร้อนถ้าผมไม่เดือดร้อนผมไม่ได้มาถูกไหมฮะเพราะงั้นท่านไม่ต้องดีแล้วที่มีคู่อ่า
ครับ
ขัดแย้งนะครับพูดคุยกันได้แล้วก็ส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เกิดก็คือหนึ่งจังหวัดชุมพรนะครับมาแล้วอย่าให้เพื่อนเป็นทางผ่านอย่างเดียวให้เขามาแวะเที่ยวบ้านเรา
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นคือนโยบายผมตั้งแต่พูดตั้งแต่ตอนแรกผมพูดแล้วว่าจังหวัดชุมพรที่ด้อยที่สุดก็คือหนึ่งเราเข้ามาแล้วไม่เคยนอนบ้านเรานะครับทำยังไงให้นอนบ้านเราตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเขาก็ตั้งหลักให้หนองใหญ่เป็นที่พักพิงให้กับผู้เดินทางมาเที่ยวบ้านเราอยู่แล้วนะครับโดยนโยบายของนายกอบจเขาพวกเราไม่ต้องกลัวครับเรายืนหยัดอยู่ข้างพวกคุณอยู่แล้วถ้า เขาเอาเปรียบ คุณก็เหมือนกับเอาเปรียบผมนึกออกไหมครับเพราะงั้นแล้วท่านไม่ต้องกลัวครับท่านเดือดร้อนผมเดือดร้อนยิ่งกว่าท่านอีกนะครับแต่สิ่งนี้ไม่ต้องไปเฝ้าระวังไม่ต้องไปเฝ้าควังว่าผมจะพูดในสภานะครับเพราะผมยังไม่อยากจะไปทำลายใคร
ครับ
อยากจะให้เขาจุดเริ่มต้นที่ดีกับพวกเราเพราะถ้าผมไปพูด
ครับ
ที่นี่เขามีปัญหาเรามาค้าขายตรงนี้เราก็ไม่ไปพลอยห้องน้ำเขาได้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เราไปพลอยห้องน้ำเขาไม่ได้เพราะงั้นเราก็ต้องพึ่งพาซึ่งอาศัยกันอยู่นะครับก็ให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราพวกเราจะขับเคลื่อนไปตรงนี้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่ตั้งใจว่าแก้ไขปัญหาวันนี้เรามีท่านวุฒิสมาชิกมาอีกคนหนึ่งก็ถือว่าเราทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนชุมพรนะครับ
ครับหลังจากมอบรับมอบหนังสือแล้วเนี่ยท่านสสจะดำเนินการอะไร
ทำ คือคือแนวแนวทางที่จะดำเนินการก็คือเดี๋ยวเรามาหลังจากผมขึ้นกรุงเทพเที่ยวนี้แล้วผมลงมาเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกพวกเราเนี่ยเข้ามาประชุมกันคุยกันนะครับหาหาแนวทางเราอยู่ด้วยกันร่วมกันนะครับโดยไม่มีความขัดแย้งผมก็ถามเมื่อกี้ผมโทรไปหาหัวหน้าสถานีเรียบร้อยแล้วเขาว่าเขาเดือดร้อนอะไรไหมแบบไหนไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเพราะตอนนี้เมื่อวันศุกร์เนี่ยทำปฏิบัติกันอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็รับเรื่องมาแล้วนะครับที่สสวิจัยพูดเนี่ยก็ผมก็ได้ศึกษามาตามนี้แหละนะครับแล้วก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยตัวแทนของท่าน
นะ
ที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ครับ เดินกับพวกท่านแน่นอนนะครับส่วนผมเองเนี่ยในในกระบวนการจัดการผมคุยกับสสไว้แล้วว่า อย่างไรฝากท่านสสไว้ในการขยับนะครับส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าไปในกิจการสภาก็ส่งเรื่องนี้ไปนะครับแต่ก็ต้องชะลอให้ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดินเรื่องไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยที่ สสวิจัยพูดเราก็รู้ ตามนี้แหละครับว่ามันมีปัญหาในส่วนของปปชที่ลงในพื้นที่ ว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ เป็นการให้เช่าถูกหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรขัดข้องกับข้อกฎหมายผมเชื่อว่า พวกเราไม่เดือดร้อนครับนะครับพวกเราไม่เดือดร้อนแต่ถ้ามันมีปัญหาในเรื่องข้อกฎหมายก็ต้องว่าอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับทุกอย่างนะครับมันอยู่ในในกระบวนการการจัดการแต่ว่าเรายังไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ทุกเรื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องมีทางแก้ครับยังไงฝากสสวิจัยนะครับส่วนผมจะตามอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับ
น้องเป็นตัวแทนขอบคุณท่านสสสวนิด
ครับขอบคุณ ครับ ครับผมในนามตัวแทนของอ่าพ่อ ผมในนามของตัวแทนนะฮะพ่อค้าแม่ค้านะฮะตลาดอ่าถนนรถไฟนะครับขอบพระคุณทั้งท่านสสและก็ท่านสวเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จบนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือ ผมเนี่ยยุคยุคที่ผมก่อนจะต้นปีปีหกห้าผมจำได้ผู้ว่าวิสาเนี่ยมีดำริจากกองกรมพัฒนาชุมชนที่ตั้งตลาด นัดคนเดินคนเดินช่วยช่วยเศรษฐกิจคนชุมพรเนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะตอนนั้นผมเป็นประธานหอการค้าอยู่เนี่ยผมก็สนับสนุนเพราะมองว่าหนึ่งมันช่วยลากหญ้า คนค้าขายให้ให้ให้มีกิจกรรมได้ทำกิจกรรมตอนนั้นมันปลายโคมันต้นโควิดซึ่งคนเพิ่งฟื้นจากโควิดกันมาเนี่ย คนชุมพรเนี่ยมันก็เหนื่อยกันโดยเฉพาะพวกรากหญ้าเนี่ยเราเห็นด้วยอย่างยิ่งที่ว่ามีจุดให้เขาค้าขายให้เขาทำอาชีพมีอาชีพได้กินกันแล้วจากการสัมผัสผมก็พยายามมาเดินเกือบ แทบจะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเปิดเนี่ยผมมามาตลอดมาทุกสัปดาห์แล้วก็จะเห็นการเคลื่อนไหว ความ movement ของว่าตลาดมันมันเกิดแล้วมันมีชีวิตแล้วเนี่ยมัน ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าการรถไฟจะให้หยุดเนี่ยผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเพราะว่าถือว่ามันเป็นการ ทำสิ่งที่เราสร้างกันมาคนชุมพรสร้างแล้วพวกที่เขาทีมที่สร้างนี่ก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรมาเกี่ยวข้องเพราะทำเพื่อ เอ่อรากหญ้าของเราที่เขามาค้าขายกันทั้งนั้นเลยเรามองแล้วว่า ยังไงก็การรถไฟก็ต้องขอความเห็นใจแหละให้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 เขาค้าขายเถอะไม่เป็นไรหรอก พวกผมก็ที่มาร่วมก่อตั้งตั้งแต่เริ่มแรกๆเนี่ยมันไม่มีมันมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว เลยไม่อยากให้มองตรงนั้นมองแล้วก็ ถ้าถ้ามีอะไรเนี่ยเราก็ยังยืนหยัดว่าอยากให้เปิด ในมุมมองของหอการค้านะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขนมหวานครับ
ขายขนมขายที่นี่มานานยัง
ก็ ประมาณเกือบปีได้ปีแล้วครับ
ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่นี่
ครับผม อ๋อที่นี่ที่นี้ถือว่า ขายดีครับ เพราะว่าถ้ามันถ้าไม่ได้ที่นี่ผมก็มีความเดือดร้อนครับ
ตอนนี้ลูกลูกไม่สบายอยู่ด้วย
เพราะครอบครัวครับลูกไม่สบายอยู่ด้วยครับ
อืมอืม
ได้ที่นี่ผมก็ยอมอบอุ่นใจ เพราะว่าอ่า ทุกทุกท่านที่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 มาซื้อนี่ มีความ อะไรอะไรนะ มีความแบบว่า อัธยาศัยดีมากอะไรครับผม
อืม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 ถ้าเกิดมีการยุบตรงนี้เขาไม่ต่อสัญญารถไฟไม่ให้ทำแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกก็ รู้สึกว่าเสียใจอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าพอพอลูกอยู่เออเขาไม่สบายอยู่และการอยู่ที่นี่ผมก็ไม่มีความเดือดร้อนเลยครับ
อืม อืม
ดีมากดีมากครับ
ก็อยากขอร้องรถไฟใช่ไหม
ขอขอขอร้องรถไฟว่าช่วยให้ให้พวกเราอยู่ได้
อ่า
ครับผม
โอเคครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
มันทิพย์ค่ะ
เขา ขายของขายมันทิพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะแป๊บเดียวนะครับ
ขายมานานอย่างที่นี่ตั้งแต่เริ่มเลยไหม
เออใช่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดตลาดเลย
ตั้งแต่เริ่มสิบเก้าพฤษภาเลย
ไม่ใช่ค่ะ นัดที่สอง
นัดที่สองนะโอเคแล้วรู้สึกยังไงบ้างถ้าเกิดเขาจะมีการยุบถนนคนเดินตรงนี้ไม่ให้เราขายแล้วเนี่ย
ก็ ใจไม่ค่อยดีอะค่ะ เพราะอยู่กับตรงนี้มานาน
อืมอืม
ประมาณปีกว่า
อ๋อโอเค
ลูกลูกลูกค้าก็ดีสังคมแม่ค้าก็ดี
อยากขอร้องอะไรรถไฟไหมขอร้องรถไฟอะไรไหม
อย่าปิดเลยค่ะ
อย่าปิดเลยนะง่ายๆสั้นๆนะโอเคได้ได้ อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ้าไม่เป็นไรไม่เป็น
ร้านนี้ขายอะไรร้านนี้ขายอะไร
วันร้านนี้ขายน้ำส้มค่ะ ขายลูกตาลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขายมานานหรือยัง ขาย
ขายมานานแล้วค่ะ ขายตั้งแต่ตลาดเปิดเลยจ้า
ชื่อร้านอะไรเอ่ยตรงนี้
ชื่อร้านผลไม้ลอยแก้วใบตองค่ะ
อ่าคือคือชื่อเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายตั้งแต่เริ่มเปิดเลยไหม
ใช่ค่ะ ขายตั้งแต่เริ่มเปิดเลย
แล้วถ้าเกิดสมมุติเขาจะไม่ให้ขายตรงนี้แล้วเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้ก็เสียใจอะค่ะ เพราะว่ารายได้หนูก็หายไปเลย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นรายได้หลักของหนูเลยค่ะ
มีครอบครัวรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
มีลูกห้าคน
แปดค่ะ
แปดคนนะ
โอ้ย แล้วมันยังสวยเวลา
<laughs>
กี่คนกี่คนสองคน
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเค
โอ้ยเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบ
มารู้สึกไงบ้างถนนคนเดินที่นี่
ถนนคนเดินที่นี่ก็ เอ่อของก็สดแล้วก็น่ากินดีครับอร่อยดี
อืมบรรยากาศโอเคไหม
บรรยากาศโอเคครับ
เราอยากให้อยู่ต่อไปนานๆไหม
ก็อยากให้อยู่ต่อครับ
อืมประทับใจอะไรตรงนี้บ้างหัวรถจักรอะไรเงี้ยอย่างเราประทับใจได้ไหม
ตรงนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าจุดสำคัญของชุมพรนะสถานีรถไฟที่เก่าแก่แลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์ค อืมอืม
ครับ
ถ้าเกิดเขาต้องยกเลิกตรงนี้ไปเรารู้สึกไงบ้าง
ยกยกเลิกตรงนี้ไปก็ ก็เสียดายเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เมืองแล้วก็ คนก็ติดเขาเรียกว่าติดใจ นะครับเป็นสถานที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แมงกะพรุนย่างครับผม
ขายที่นี่มานานหรือยัง
อ่าปีนึงแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกยังไงตรงนี้บ้าง เรามีความสุขไหมสาขาตรงนี้
อ่ายอดขายดีกว่าที่ตรงอื่นเยอะมากครับผม
ที่อื่นเลยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวันดีคืนดีแล้วอ่ารถไฟเขาไม่เขาไม่ต่อสัญญาตรงนี้ไม่ให้เราขายแล้วเนี่ยเราเราจะรู้สึกยังไง
เอ่อ น่าเศร้าอยู่ครับผม
อืม อ้าวโอเคโอเคขายดีนะขายดีโอเคครับ
ครับ
อันยังนานยัง
นานแล้วค่ะ
เออแล้วรายได้ดีไหมดีกว่าที่อื่นไหม
พอพอได้ค่ะได้ค่ะแต่ขายได้ทุกวัน
อืมอืมแล้วก็ถ้าเกิดเขาต้องยุบตรงนี้ไปเราเสียดายไหม
เสาร์ เสียดายค่ะเพราะเรามีลูกค้าประจำตรงนี้แล้ว
มีขาประจำแล้วใช่ไหมอืมก็อยากให้นี่อยู่ต่อไปนานๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะอยากอยู่ต่อนานๆอยากมีอีกอยาก
อืมอืม อ่าโอเคโอเค สั้นๆขายมานานอย่างตรงนี้
หมูค่ะ ขายมาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรู้รายได้ดีไหม
อยู่ได้เลยค่ะ
ดีกว่าที่อื่นไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาบอกเขาไม่ต่อสัญญาให้เราขายตรงนี้แล้วเนี่ย
จบเลยค่ะ ชีวิต
อืมอืม
ลูกเต้า พ่อแม่ไม่รู้จะกินอะไรค่ะ
มีมีกี่มีกี่คนสมาชิกในครอบครัว
ห้าค่ะ
ห้าคน
ลูกกำลังเรียนตำรวจอยู่หนึ่งคนก็จบเหมือนกันค่ะถ้าไม่ได้
อืม
ถ้าไม่ได้ต่อเนี่ย
ก็ อยากพูดอะไรกับรถไฟไหม
อยากขอร้องค่ะ อยากขอร้องขอพวกเราอยู่ต่อนะคะ
อืมอืมอืมอ่าโอเคน้ำตาไหลแล้วอื
อย่าร้อง
ม
ขอพวกเราอยู่ต่อนะคะ
อืม
ขายน้ำมะพร้าวปั่นอ่าอะโวคาโดปั่นค่ะ
ขายมาตั้งแต่เริ่มต้นเปิดตลาดเลยไหม
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะที่ตลาดเปิดค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาปีหกหกเลย
ใช่ค่ะ
เราขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ขายดีมากจากที่อื่นเราขายที่อื่นนี่ตรงไหนดีกว่ากันตรงนี้ดี
ค่ะ อ่าที่นี่ดีค่ะแล้วก็ถามว่าลูกค้าเนี่ยก็คือมีชาวต่างชาติด้วยแล้วของเราเนี่ยแชร์ไปที่ชาวต่างชาติเยอะนะคะ
อืม
เหมือนแบบคลิปในแต่ละคลิปของเราอะค่ะ
อืม
คือนักท่องเที่ยวมาบางทีต่างชาติมาบางทีถามเขาเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอ่ามาจากคลิปหรือมาจากที่ว่าเขาแนะนำต่อๆกันมานะคะจริง
แล้ว ที่เขาเขามีข่าวว่าทางรถไฟจะเรารู้ข่าวใช่ไหมว่ารถไฟเขาจะไม่ต่อสัญญา
ทราบค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
อืมถามว่าเสียใจนะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือหนึ่งคือ เราไม่มีไม่มีที่ทำกินถูกไหมคะแล้วก็อีกสองคือมันเป็นสถานที่แลนด์มาร์คของชุมพรที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะถามว่าไปไหนเขาก็จะบอกว่ามารถไฟคนเดิน เป็นอันดับต้นๆของชุมพรนะคะ
อยากฝากอะไรถึงรถไฟไหม
อ่าถ้าอยากฝากเหรอคะยังไงก็รบกวนเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะอย่างน้อยก็หนึ่งปีหรือถ้าจะให้เราปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ้งพวกเรามาเรายินดีแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติค่ะ
และต้องดูแลคนกี่คน พ่อแม่ลูก
โอ
ทั้งหมดกี่ชีวิตครับ
้ของ ที่บ้านอยู่ที่หกชีวิตค่ะ
ถ้าตรงนี้ยกเลิกก็คือกระทบหมดเลย
อย่างน้อย ใช่ค่ะ
อืม
เพราะอย่างน้อยตอนนี้ก็ลูกยังเล็กทั้งคู่ค่ะ